等秘书 รอเลขา 等秘书 รอเลขา 老师出了个题目，假如我是个百万富翁。คุณครูได้ตั้งหัวข้อเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า ถ้าฉันเป็นเศรษฐี 老师出了个题目，假如我是个百万富翁。คุณครูได้ตั้งหัวข้อเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า ถ้าฉันเป็นเศรษฐี 让学生写作文，同学们写呀写。ให้เหล่านักเรียนเขียนเรียงความ นักเรียนต่างก้มหน้าก้มตาเขียนกันยกใหญ่ 让学生写作文，同学们写呀写。ให้เหล่านักเรียนเขียนเรียงความ นักเรียนต่างก้มหน้าก้มตาเขียนกันยกใหญ่ 陷入了美好的幻想之中，唯独约翰坐着不动。ทุกคนต่างตกอยู่ในจินตนาการอันแสนบรรเจิด มีแต่จอห์นคนเดียวที่นั่งนิ่ง ๆ ไม่ทำอะไร 陷入了美好的幻想之中，唯独约翰坐着不动。ทุกคนต่างตกอยู่ในจินตนาการอันแสนบรรเจิด มีแต่จอห์นคนเดียวที่นั่งนิ่ง ๆ ไม่ทำอะไร 老师奇怪地问：“你干嘛不写作文？”คุณครูแปลกใจมากถามว่า ทำไมเธอถึงไม่เขียนเรียงความ 老师奇怪地问：“你干嘛不写作文？”คุณครูแปลกใจมากถามว่า ทำไมเธอถึงไม่เขียนเรียงความ 约翰得意地说：“百万富翁用不着写什么作文，有秘书呀。”จอห์นพูดขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ ผมเป็นเศรษฐีนี่ครับ ไม่ต้องเขียนเองครับ ผมรอเลขามาเขียนให้ 约翰得意地说：“百万富翁用不着写什么作文，有秘书呀。”จอห์นพูดขึ้นมาอย่างภาคภูมิใจ ผมเป็นเศรษฐีนี่ครับ ไม่ต้องเขียนเองครับ ผมรอเลขามาเขียนให้ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ